หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม FC Mobile ต้องนี่เลย Cookie Land Shop เติมไวเติมปลอดภัย 100% แถมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถทักไปทางเพจหรือกดลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ สวัสดีชาว FC Mobile นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rewwy อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว 3 ทหารเสือนะครับ Ruud Gullit นะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ TOTS นะครับ หรือ Team of the Season Week ล่าสุดนั่นเอง ผมอยากบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะว่า Work Rate มันมาจะเป็นสูงกลางอ่ะ คือมันไม่ได้เหมือนตัวยูโรเลยครับ ตัวนี้จะเล่นตามตำแหน่งของตัวเองที่เราจับวางนะ ถ้ายืน CDM เนี่ยก็จะไม่ค่อยเติมเกมรุกนะครับ ถ้าเราแบบไม่ได้ Trigger Run หรือสั่งให้มันวิ่งนะ และยืน CM เนี่ยก็จะช่วยทั้งรับทั้งรุกนะครับ CAM ก็มีลงไปช่วยรับบ้างแต่ว่าไม่ได้รับขนาดเล่น CM นะครับ คือไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวนี้มันจะแบบรั่วเหมือนตัวยูโรนะ แล้วอีกอย่างคือตัวยูโรเนี่ยปัจจุบันก็ถูกปรับมาแล้วนะ คือมันไม่ได้รั่วเหมือนสมัยก่อนที่มันเข้ามาแรกๆนะครับ เท้าซ้าย 5 ขวา 5 นะ ถือว่าเป็นตัวที่คมทั้ง 2 เท้าเลยนะ ตัวมันเนี่ยยิงปั่นโค้งดีนะครับ แต่ว่าเราต้องปัดจอดีๆนะ ถ้าเราปัดจอเร็วๆ เหมือนเราปัดกองหน้าที่มี Finesse Shot เนี่ย มันจะยิงทั่วไปปกตินะครับ แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันง้างเท้าค่อนข้างช้านะ แต่ว่าบวกมากับความแม่นยำนะ แต่บางจังหวะเนี่ยเราส่งยัดปัดไง แล้วตัวนี้ชอบยืนใน position ที่แบบว่ามันสามารถหันยิงพลิกทำประตูได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ Overall เริ่มต้นนะ109 แล้วก็ Overall ตันอยู่ที่ 114 นะ ความเร็ว 145 นะครับ ผมมองว่าส่วนนี้คือตอนไม่มีบอลเนี่ยวิ่งค่อนข้างจะไวนะ แต่ตอนมีบอลเนี่ยถ้าเราวิ่งปกติก็ไวแหละ แต่ถ้าเราไปเล่นท่าอะไรเงี้ย มันจะช้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็การยิงนะครับ 132 การส่ง 150 กุลลิตเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ส่งเวอร์มากๆทั้งใน Head to Head แล้วก็ใน Manager นะครับ การเลี้ยงบอล 149 ใช่อยู่ครับว่าตอนที่เราวิ่งแล้ว skill เนี่ยมันจะช้าลงใช่ไหม แต่ speed ของ skill การเล่นท่าต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ช้าลงตาม speed นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถแบบว่าเล่น skill ต่อเนื่องได้ แล้วก็ยังกดวิ่งได้ทั่วไปนะ แต่มันจะไม่ได้พุ่งเหมือนจังหวะแรกที่เราวิ่งนะครับ การเล่นเกมรับกุลลิตเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เล่นเกมรับดีอยู่แล้ว AI ฉลาดดักบอลดี ตัวค่อนข้างแข็ง สามารถชนตัวนู้นตัวนี้ได้นะ แล้วบอกเลยว่าตัวนี้เขาแข็งมากๆนะครับ ศักยภาพทางด้านร่างกายอันนี้คือไม่ต้องถามเลยครับ คือทั้งแข็งแกร่งเล่นลูกโหม่งดี balance ดีด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เล่นได้เหมือนที่กล่าวไปครับ จะเป็น CM CDM CAM แล้วก็หน้าเป้านะ คือตรงกลางเนี่ยเล่นได้หมดเลยยกเว้นกลางซ้ายกลางขวานะครับ stamina 5 ดาวนะ แล้วก็ skill move 4 ดาวนะ แต่ตำแหน่งที่ผมจะแนะนำให้เล่นมากที่สุดนะครับ ก็คือ CDM กับ CM นะ CAM ผมรู้สึกว่าเอาพวกโยฮันคลัฟอะไรอย่างงี้ไปเล่นสับพุ่งมากกว่านะ การอัพ skill นะครับผมจะแนะนำให้อัพสมองนะ ส่วนนี้จะได้เรื่องปฏิกิริยา awareness หรือว่าเรื่องการตอบสนองของกุลิตมันจะค่อนข้างจะไวขึ้นนะ ถ้าอัพ box to box เนี่ยมันได้ stamina ความแข็งแกร่งแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้า ซึ่งกุลิตอ่ะมันเลี้ยงบอลอนาล็อกติดเท้าอยู่แล้วนะ ก็ไปดูค่าพลังภายในกันนะครับ ค่าพลังภายในเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะ ใช่อยู่ครับว่า speed ต้นเนี่ยค่อนข้างจะสูง แต่ว่าจริงๆแล้วพอเราเล่นเนี่ยเราสับเราตอกอะไรมันไม่ได้ไปขนาดนั้นนะ การยิงก็ถือว่ายิงดีครับ แต่เหมือนที่บอกไปเลยคือเสียแค่ง้างเท้าช้านะ การส่งบอลก็ทั้งลูกโด่งลูกเลียดเนี่ยได้หมดเลย เปิดบอลคมด้วยนะ แล้วก็ส่งยัดแบบตีลังกาอากาศเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยตอนนี้มันเป็นบั๊กอยู่นะ คือส่งบอลยัดจากริมเส้นอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งลูกเลียดเนี่ยมันจะเลยไปนะครับ การเลี้ยงบอล Gullit ตัวนี้พลิกตัวค่อนข้างไวเหมาะสำหรับสายอนาล็อกนะ แล้วยิ่งเปิดไอเลี้ยงกินตัวหรือว่า stable dribbling หรือว่ากดอนาล็อก2ทีเป็นเนี่ยคือโหดมากๆนะครับ การเล่นเกมรับ Gullit เนี่ยยืนถูกที่ถูกเวลาเข้า tackle ดีเข้า tackle หนักแน่นเบียดได้ชนดีนะครับ ลูกโหม่งก็ไม่ได้แย่นะ คือถึงค่าพลังการโหม่งบอลจะน้อย แต่ว่าพอเล่นในเกมจริงๆเนี่ยทั้งกันทั้งโหม่งทำประตูเนี่ยได้หมดเลยนะ ไปดูพลังแฝงนะครับ สกิลติดตัวจะเป็น roulette นะ คือ Gullit ตัวนี้ roulette ค่อนข้างจะพลิ้วมากๆนะ ขนาดตัวสูงนะเนี่ย แล้วก็ powerful driven free kick คือ Gullit เนี่ยมันเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกดีอยู่แล้ว แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าเอาไปยืนยิงอะถ้ามีซีดานหรือตัวอื่นที่ตอบโจทย์มากกว่านี้ก็สามารถใช้ตัวพวกนั้นได้นะครับ การยิง Gullit หรือท่ายืนเนี่ยมันจะแปลกๆนะ แล้วลูกมันจะไม่ได้พุ่งขนาดพวกตัวอื่นๆนะครับ Playmaker หาช่องดีเชื่อมเกมดี สร้างสรรค์เกมรุกดีนะครับ แล้วก็ power header โหม่งลูกไฟอันนี้คือของเด็ดเลยครับ ทุกครั้งที่เราลากไปริมเส้นอะ Gullit เนี่ยจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษหาจังหวะโหม่งนะ ก็คือเราจะได้ตัวโหม่งในกรอบเขตโทษเพิ่มอีกตัวนอกจากกองหน้านะก็ work rate จะเป็นบุกสูงตั้งรับปานกลางนะครับ ราคาตอนนี้คือมันไปได้ต่อไกลมากๆ แต่ว่าผมแนะนำนะถ้าอยากเล่นจริงๆเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเอาดีกว่าอยู่ที่ประมาณ 6,600M นะ ถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าถามว่ามันคุ้มค่าไหมผมมองว่าถ้าโดอ้วนมาจริงๆ ผมว่าโดอ้วนคุ้มค่ากว่าเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถเก็บแต้มได้ถึงแบบ 1,500 2,000 2 รอบนะ เกมมันแจกจริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ
กุลิตนะครับเรื่องเกมรุกเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เลยเพราะว่ามันยิงได้หมดเลยทุกรูปแบบแต่ว่าประเด็นนะครับคือบางทีอ่ะมันมีโอกาสที่จะยิงไม่เข้าด้วยนะคือใช่อยู่ครับเท้า 55 แต่ว่าสไตล์การยิงหรือลูกยิงต่างๆเนี่ยถ้าเราแบบปัดเหมือนพวกกองหน้าเนี่ยโอกาสเข้าก็ประมาณ 70% หน้ากรอบนะครับแล้วก็บางจังหวะที่เราปัดแบบปัดเลยยิงปกติทั่วไปอ่ะบางทีก็อาจจะไม่เข้าได้นะคือเรื่องน้ำหนักการยิงหรือว่าการปัดนิ้วพวกหลอดอะไรเงี้ยให้แบบอยากให้แบบกะกันดีๆมากๆนะครับเพราะว่าบางที Gullit มันยิงไม่ค่อยติด skill นู่น skill นี่นะเพราะตัวมันเองก็ไม่ได้มี skill finesse shot หรือว่ายิงใจก้อยนะครับก็ต้องคอยเน้นกันดีๆหน่อยนะแต่ไอเรื่องที่แบบสอดแทรกขึ้นไปหาโอกาสสร้างสรรค์ทำประตูเนี่ยดีมากๆครับคือเอาจริงอ่ะผมเอาลูกล้ำหน้ามาก็จริงนะแต่ว่าอยากให้ดูลายการวิ่งครับถ้าเราส่งดีๆเนี่ยส่งถูกจังหวะยังไงก็จะมีโอกาสได้ประตูสูงนะครับเดี๋ยวมาดูเกมรับนะเกมรับเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอาไฮไลท์มาเยอะนะแต่ว่าถ้าเล่นในเกมจริงๆจะเห็นเลยว่า Gullit เนี่ยเป็นตัวที่ยืนประคองสนามบังลายการยิงแล้วก็รอชาร์จเนี่ยดีมากๆนะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็จะมาในแผนของ 4-3-3 นะผมจะให้ดูอยู่ 2 รูปแบบนะครับคือ Gullit CM แล้วก็ Gullit CDM นะครับเขาก็จะมา 4-3-3 Holding เหมือนกันเช่นเดียวกับเราเลยนะของเราจะเป็นหน้าบาเทนซ้ายเน็ตเวทแล้วก็ขวาโอไวรันนะครับ กลางกุลิตเนี่ยยืนคู่กับซีดานถามว่ารั่วไหม ผมรู้สึกว่าลองสังเกตกันในเกมดีกว่าครับ ในความรู้สึกผมนะ ผมว่ามันไม่รั่วนะครับ ขนาดเอาตัว work rate อะบุกสูงตั้งรับปานกลางมายืนคู่กันนะ อาจจะเพราะว่าผมมีโรดี้ที่ AI อะมันค่อนข้างจะปักหลักอยู่กลางสนามด้วยนะ แต่กุลิตเนี่ยก็ไม่ได้เติมแบบมั่วจนแบบว่ามันรู้สึกว่ากลางสนามเราโล่งนะ แต่ว่าซีดานเนี่ยก็จะขึ้นบ่อยกว่ากุลิตนะครับ ถ้าจับมายืนคู่กันนะ เอาง่ายๆ คือถ้าเราเอามายืนคู่กับตัวบุกสูงตั้งรับปานกลางเนี่ยกุลิตก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไปขนาดนั้นนะครับ มาดูการยิงฟรีคิกนะวิแก้จากท่าทางอ่ะเห็นไหมว่าฟรีคิกของกุลิตเนี่ยลูกมันอ่ะมันไม่ค่อยพุ่งเหมือนพวกซีดานไม่ค่อยโค้งนะ อาจจะเพราะว่ามันไม่มี finesse shot นะ ถึงจะมี powerful driving free kick หรือว่ายิงฟรีคิกดีเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ลูกมันอ่ะรู้สึกว่ามันจะพุ่งหรือว่ามันจะแบบแรงเท่ากับพวกที่ไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของกุลิตนะ แล้วก็กุลิตเนี่ยตั้งยิงฟรีคิกอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เนื่องจากว่าไม่ว่าจะยืนทิศทางไหนมันก็จะยืนหันซ้ายนะครับ แล้วก็ถ้าบางทีเราต้องยิงขวา มันจะค่อนข้างลูกมันจะไม่ได้โค้งขนาดพวกซีดานนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่เกมกันต่อก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็นำ1-0จากลูกตั้งเตะยิงฟรีคิกของกุลิตนะ บอลอยู่ที่นี่ด้วยครับ ต่อมาที่บาเซ่ครับสวยๆครับวิ่งทำทางมาแล้วแต่ฉีกออกข้างนิดเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่สามารถเข้าได้แล้วเพื่อนในกรอบก็ไม่เปิดไม่ได้ด้วยครับ ส่งกลับหลังมาให้ซีดานครับซีดานมาที่เน็ตเวทแตกเลยไปนิดนึงนะเมื่อสักครู่กุลิตครับ กุลิตสับจังหวะนี้แล้วไหลออกมาให้โอไวรันครับ โอไวรัน lane change หนึ่งจังหวะแล้วก็พลิกกลับมาหาจังหวะ lane change อีกแล้วก็ปั่นติดโรเบโตคาร์ลอสครับซีดานยังเก็บบอลได้ครับ หาจังหวะอีกทีครับ เอาใหม่กุลิตล้ำหน้าอีกแล้วนะครับ คือกุลิตอ่ะมันหาช่องดีมากเกินไป แล้วก็ลายการวิ่งเนี่ยมันชอบวิ่งอ้อมหลังเขานะ อันนี้คือสำคัญเลย แล้วพอมันวิ่งอ้อมหลังเขาเนี่ยไอจุด position จุดหมายมันอะหรือ target มันที่มันจะกลับมาเนี่ยมันโล่งจริงแหละ แต่ว่าไอจังหวะที่มันกำลังเคลื่อนที่มาเนี่ยอันนั้นอะมันชอบล้ำหน้านะครับ หลาย ๆ ลูกเลยเหมือนจากไฮไลท์เนี่ยที่มันอ้อมหลังเขามาเสียบมาตรงแบบพื้นที่ว่างเพื่อทำประตูเนี่ยไอจังหวะที่ผมส่งเนี่ยมันกำลังวิ่งอยู่ไงพอแบบบอลมันถึงตรงนั้นแล้วอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าถ้าเราไม่กาดดีๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะล้ำหน้าสูงเหมือนที่ผมกล่าวไปนะครับแต่ไอเรื่องวิ่งสอดแทรกทำประตูเนี่ยกุลิตเนี่ยโนหนึ่งเลยผมให้เลย เป็นกองกลางที่สอดแทรกทำประตูดีกว่าซีดานอีกนะแต่ถ้าเราเอาไปเล่น CAM เนี่ยมันอีกบริบทหนึ่งเลยนะคือผมรู้สึกว่าเล่น CAM เนี่ยมันไม่ได้วิ่งสอดแทรกหรือเป็นตัวฟรีเท่ากับมันเล่น CM นะครับลูกนี้ก็ปีเตอร์เชฟช่วยเราไว้นะครับมาเก็บบอลแต่โดนเน็ตเวทผลักล้มเลยนะครับคาร์ลอส อัลเบโตแล้วเราก็เสียลูกทุ่มด้วยนะโอ้โหโดนขนาดนี้กรรมการไม่เป่าให้เราเลยนะครับเหมือนว่ารอบนี้ลืมเจรจากับกรรมการไว้นะก็จะเปิดเข้ามาจะติดคาร์ลอสครับมาที่โรดี้บอลอยู่ที่บาเทนครับ หาตัวจ่ายก่อนครับมาที่เน็ตเวทครับเน็ตเวทชิปมาให้บางโอไวรันอย่างนี้พื้นที่โล่งๆบางโอล็อกกลับมาแล้วก็เปิดข้ามมาให้บาเทนแต่ว่าวอลเกอร์สกัดไว้ก่อนนะครับโอ้วอลเกอร์เนี่ยก็ยังเป็นตัว AI ฉลาดอยู่ตัวนึงเลยนะแต่ต้องลุ้นกันนะครับว่าถ้า UTOTS หรือ TOTS มาเพิ่มเติมเนี่ยวอลเกอร์จะยังเก่งเหมือนเดิมไหมจังหวะนี้ครับซีดานโดนเจอราร์ดบัมไปหนึ่งจังหวะเซเลยนะเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับสำหรับเจอราร์ดนะถ้าไม่ติดเรื่องเท้านะครับก็ work rate สูงๆนะก็สามารถจับจองกันได้ครับหรือว่าใครเปิดได้ก็สามารถตีเล่นได้นะเน็ตเวทครับ จังหวะนี้ไปเองมีพื้นที่ให้เล่นเยอะนะครับ จังหวะนี้หาตัวเปิดหมวกไปนี่กุลิตรออยู่ในกรอบนะครับเน็ตเวทเปิดเข้ามาแล้วกุลิตก็โขกเข้าไปเต็มๆนะครับค่าพลังการโหม่งเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นเท่ากองหน้าหลายๆตัวเช่นบาสเทนเชฟเชนโกนะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ย AI โหม่งดีมากๆนะยิ่งมี power header เนี่ยไอ้ค่าการโหม่งบอลไม่ต้องพูดถึงเลยโหม่งได้แน่นอนนะครับกลับที่เกมครับเจอราร์ดครับพยายามจะเคลียร์เปิดแต่ว่าติดนะครับโอเคครับไหลมาที่ตีดานครับแต่ตีดานหลบได้แต่โดนกุลิต bump โอ้โหหลอดแดงนะอันนี้ผมเน้นนะ80 นาทีหลอดแดงแต่ว่า bump เขาล้มนะครับมาที่กุลิตอีกทีครับหลอดแดงแล้วไงครับกุลิตไม่ได้ช้าลงกว่าเดิมเลยนะครับยังพอแบบเก็บบอลเลี้ยงบอลได้เฮ้ยผมถือว่าเป็นตัวบั๊กนะเพราะว่าถ้าหลอดแดงเนี่ยหลายตัวเนี่ยเริ่มเอ๋อแล้วก็แบบตอบสนองช้านะเมื่อกี้ก็จบกันไปก่อนนะครับเพราะว่ามีสายเข้านะเดี๋ยวมาต่อที่เกม2ครับผมจะมาในรูปแบบแผนของ 4-2-2-2 นะก็กุลิตกลางรับคู่กับโรดี้นะแต่ไม่ต้องห่วงครับกุลิตเนี่ยผมชอบกด trigger run ไม่ก็กดส่งทำชิ่งนะซึ่งมันจะทำให้กุลิตเติมขึ้นมาสูงอยู่แต่ถ้าโดยรวมแล้วเราไม่กดเนี่ยมันจะค่อนข้างอยู่กลางสนามนะครับเขามาในแผนของ 4-1-2-1-2 Narrow นะก็เป็นเดลเปียโลคู่กับตอเรสนะครับก็จาก ลีกการูด้านะก็จริงๆอ่ะลีกเนี้ยผมพูดจากใจเลยว่าเขาไม่ได้เล่นแย่หรอกแต่ว่าเราอาจจะเล่นแล้วหงุดหงิดเพราะว่าเรื่อง ping นะครับแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ยเล่นแล้วมันแบบต้องเสียสุขภาพจิตเล่นแล้วต้องหัวร้อนพยายามคิดว่าแพ้เอาใหม่เรามีเวลาเล่นอีกเยอะครับมันแบบไม่ได้แพ้แล้วเราเล่นต่อไม่ได้เลยเหมือนพวกตั๋วสงกรานต์นะนี่ก็โดนก่อนลูกแรกเลยนะครับจากมัสเทอุสนะก็อยากให้แบบเป็นการแบ่งปันดีๆนะครับทุกคนจะได้เล่นเกมแบบมีความสุขนะพยายามไม่ต้องไปร้อนอะไรมากนะครับเกมมันแค่เกมครับเดี๋ยวก็เล่นใหม่ได้ครับมันไม่เสียหายอะไรนะแล้วอย่ามองว่ามันมีแต่ข้อเสียนะครับที่ปิงเพราะว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยเราไม่สามารถแบบรู้ได้เลยว่าเน็ตเราเนี่ยจะดีตลอดเวลาหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไปแข่ง onsite แล้วใช้เน็ตตัวเองเนี่ยจากประสบการณ์ผมนะผมบอกเลยว่าทุกครั้งเลยมันจะเน็ตไม่ดีตลอดนะ ping อยู่ประมาณ40นะดีสุดคือ40นะครับขนาดเล่นด้วยกันเองนะเพราะว่าแบบสถานที่เน็ตอะไรต่างๆมันไม่อำนวยนะครับก็พยายามเล่นไว้แค่ตามสถานการณ์ต่างๆถ้าเป็นคำแนะนำผมนะถ้า ping เยอะก็ค่อยๆจ่ายบอลจ่ายใกล้ไม่ต้องไปจ่ายไกลนะครับแบบเคาะใกล้ๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะแล้วก็ถ้า ping เยอะอย่าไปสับเยอะให้ใช้ lane change กับรูเล็ตเอาหน้ากรอบนะครับแล้วก็จังหวะการยิงเนี่ยเรายิงเผื่อๆไว้หรือยิงจังหวะที่มันโล่งจริงๆนะครับแรกๆเนี่ยมันอาจจะคุมตัวเองยากหน่อยแต่ถ้าแบบเราคุมไปเรื่อยๆฝึกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับกลับมาที่เกมครับชิโนล่าครับ ตอนนี้ชิโนล่าไหลมาที่บาเทนครับบาเทนสับจังหวะนี้โล่งๆแล้วก็พลิกหนึ่งจังหวะมาที่โอไวรันครับโอไวรันสวดมาให้กุลิตกุลิตหวดเลยไม่เข้านะติดเซฟอันนี้ก็คือแบบต้องปัดนิ้วดีๆนะเมื่อกี้ผมปัดเป็นเส้นโค้งอะถ้าตัวมี finesse shot เนี่ยมันก็จะยิงติดแบบ finesse shot ใช่ไหมแต่กุลิตมันไม่มีนะครับมันเลยยิงลูกเป็นเส้นตรงนะตอนนี้เกมเสมอกันที่ 1-1 นะครับจากลูกโหม่งเฟอร์ดินานด์นะบอลอยู่ที่ตูเล่ครับมาที่มาเทอุสกลับมาที่ตูเล่ครับตุเล่หาเพื่อนจ่ายอยู่ครับตัวหนึ่งวิ่งสอดขึ้นมาแล้วก็ส่งยัดมาที่เดลเปียโรแต่เฟอร์ดินานด์รออยู่แล้วนะเฟอร์ดินานด์วินเทอร์เนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าก็ยังใช้งานได้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเงินมันค่อนข้างหายากเนี่ยผมเลยไม่รู้จะเล่นกองหลังตัวอะไรนะ ตอนนี้บอลอยู่ที่ปีเตอร์เชคครับ มาดูการยืนของ Gullit นะจากหลายๆรอบเนี่ยเราจะเห็นว่า Gullit อ่ะมันจะวิ่งขึ้นไปก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะแล้ววิ่งขึ้นไปแต่ละทีเนี่ยมันค่อนข้างจะชัวร์นะว่ามันมีโอกาสเข้าทำประตูสูงนะแต่ถ้าเราไม่ได้แบบเข้าทำประตูได้หรืออะไรหรือมันตันๆเนี่ย Gullit มันก็จะไม่ค่อยขึ้นนะแล้วก็จังหวะการเข้าชาร์จการเก็บบอลตกหล่นส้มหล่นอะไรต่างๆ Gullit ถือว่าทำได้ดี อันนี้ก็มือลั่นนะครับ lane change ไป2จังหวะ Gullit มาแล้วเนี่ยเห็นไหมดูจังหวะคลุกคลิกตรงนี้นะครับถ้าโรดี้ได้บอล Gullit วิ่งขึ้นแต่ถ้าโรดี้โดนตัดบอลมันวิ่งลงแล้วพอได้บอลมันวิ่งขึ้นกับดูจังหวะนี้นะครับเห็นไหมอันนี้หาช่องทำประตูแล้วแล้วก็หวดไปเลยนะครับสวยงามมากนะเป็นตัวที่วิ่งเข้าทำหาช่องการทำประตูดีพอๆกับกองหน้าเลยถ้าให้ผมเทียบนะแบบไม่อวยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันอารมณ์คล้ายๆกับพวกคาวินชานะคือวิ่งหาช่องในกรอบเขตโทษดีนะครับเบลครับ Gullit มาที่เลโอครับเลโอมาที่บาสเทนครับบาเทนสับจังหวะนี้มีพื้นที่โล่งล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ส่งมาที่เบลอีกครั้งครับเบลเปิดมาโค้งๆไกลๆเปิดเท้าไม่ถนัดโรดี้บอกเห็นเป็นใครครับเนี่ย ก็รอบนี้นะครับไม่มีการซื้อกรรมการเหมือนคลิปที่แล้วนะ มาที่ตูเล่ครับ บอลอยู่ที่เขาแต่ว่ามันไม่ได้นะเดลเปโลจะสับไปโดนเฟอร์ดินานด์สกัดครับกลับมาที่เฟอร์ดินานด์แต่เดลเปโลนอนขวาครับแล้วก็จิ้มบอลอีกทีนี่เป็นกองหน้าจริงไหมเนี่ยคือโหดเหลือเกิน Gullit ส่งติดนะครับจังหวะนี้น่าจะมีโอกาสเสียประตูสูงนะครับมีการพลิกไปพลิกมาบอลเข้าทางเขาอยู่ครับแล้วก็โดนชนโอ้โหเสียจุดโทษคาร์ลอส อัลเบโตนะครับก็วันนี้คาร์ลอส อัลเบโตดูง่วงๆนะครับจังหวะนี้ครับเช็คพุ่งไปไหนไม่รู้บอลมาหาเช็คแต่เช็คหนีบอลนะครับก็เสียจุดโทษไปเป็นประตูที่2ของเขาตีเสมอขึ้นมานะกลับมาที่เบลครับ เบลสับไปแต่ตูเร่ยังไวอยู่ครับมาที่เลอาครับเลอาม้วนหาเพื่อนส่งมาที่โรดี้โรดี้ไหลข้ามให้โยฮันครับโยฮันครับจะแทงไหมไม่ทันนะโดนเอ็กเซียนเนี่ยตัดบอลไปก่อนนะครับกลับมาที่เกมสวนกลับเขาครับมาที่ตอเลสแล้วทำชิ่งกับเปโลครับเปโลได้บอลหาช่องจ่ายให้ตอเลสแล้วก็ยกมาสวยๆน้ำมันเคลียร์มาที่คาร์ลอสเบโตแล้วก็วิ่งไม่ทันอีกแล้วนะครับผมว่ารอบนี้คาร์ลอสน่าจะรับเงินใต้โต๊ะแน่นอนทรงนี้ เป็นลูกทุ่มครับ มาที่ตูเล่ครับตูเล่ไหลมาให้ตอเลสโล่งๆครับไม่มีใครเข้าบอลแล้วก็โดนยิงนำไป 3-2 นะไม่เป็นไรครับยังมีเวลาอยู่หรือเปล่า6 นาทีด้วยนะ มาที่โรดี้แล้วก็โยฮันครับโยฮันครับตัดสินใจสับไปจังหวะนี้ลากไปริมเส้นเพื่อเปิดโมงจังหวะสุดท้ายแต่มิกิบาเทนโดนชนหนึ่งจังหวะเลยเสียหลักนะครับแล้วก็มายังเก็บได้อยู่ครับซอมบาต้าเลเอาครับเลเอาจังไงจังหวะนี้มาที่ Gullit ครับ Gullit หาจังหวะจ่ายยิงไปติดบล็อกอีกโอ้โหจบแล้วครับอานี้แพ้แล้วครับเอาลงด้วยไม่สนใจนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Ruud Gullit นะก็เป็นกองกลางที่สามารถเล่นได้หลากหลายเลย แล้วก็ทำหน้าที่ดีในแต่ละตำแหน่งได้ดีมากๆนะ กลางถามว่าขึ้นมายิงไหมมันมีบ้างครับ แต่ว่าสังเกตไหมว่าผมอ่ะต้องกดส่งทำชิ่งหรือว่า trigger run นะครับถ้าไม่กดเลยนะ คือมันก็จะยืนดักบอลอยู่กลางสนาม แล้วก็ยืนโซนๆบังๆเขาอยู่กลางสนามนะครับ Gullit รวมๆแล้วถือว่าเป็นกองกลางที่perfect มากๆนะ แต่ถ้าใครมี Gullit 99 หรือว่า Gullit 105 ความต่างกันมันต่างมากไหม ผมว่าไม่มากครับ Gullit ก็คือ Gullit นะ ถ้าไม่ได้แบบซีเรียสเรื่อง overall มากเท่าไหร่ก็สามารถใช้ตัว 105 ได้นะ ราคาก็อยู่ประมาณ 3,000M นะครับ ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ทำ overall หรือว่าสาย manager นะครับ ถ้าแนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าให้รอดูก่อนว่ามีตัวไหนจะเข้ามาอีกแล้วค่อยมาแลกก็ได้นะครับ มันยังไม่สายนะ กิจกรรมนี้อยู่อีกเกือบเดือนเลยนะ ก็เดือนนิดๆด้วยแหละ แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ และอย่าลืมนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนข้อดีข้อเสียใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ หากหาร้านเติมเกมที่เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100%ต้องที่นี่เลย Cookie Land Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ